โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ผมเสียเบลจนทนเกมมิ่งไทยครับ ก็วันนี้ก็เอาตัวเด็กมาเล่นนะครับ ก็เอาสามบ้าง คิวก็เก้าจุดสี่นะครับ ก็ถอด ก็จะมาวอร์ซองกันครับ กะแคนทหาร ก็เอามาเล่นบ้างครับ ไม่อยากเล่นตัวหลักๆแล้วมัน เบื่อเบื่อไงไม่รู้ ก็เลยเอาตัวเล็กมาเล่นบ้าง เอาไฟฟ้าครับ มันน่าจะแหลก อ้าว ไปไหนละ ไม่เห็นละ รักไวโซนครับตัวนี้ สกิลไม่มีครับ ชุดก็ไม่มีครับ มีแต่ซอง อือหือ โดนแล้ว ก็ไม่รู้มันจะแหลกเปล่าครับ มันเน็ตช้าหน่อย แอบด้วย มีแอบด้วย ชื่ออะไร โกฟ่า ก็ แอบเหรอ เห็นนะ อย่าแอบเราสิ
มันหนีสูบไหม ยาสูบไหม
มา มา มา
ยาสูบไหม
ก็สำหรับใครที่อยากเข้าแคนครับ ก็ยังรับอยู่นะครับ
รีบไป
โทรศัพท์ยาวไปแล้วมัน อัด อัดคลิปอยู่ โทรศัพท์ยาวไปนะ มัน มันจะแหลก เน็ตไม่มีเล่น มาออกมา มาสิ มาสิ แอบ แอบ แอบทำไม แอบทำไม
น้องบอกผู้ใดเนี่ยน้องน้องบอกโทรศัพท์
อัดคลิปอยู่ โทรศัพท์ยาวไป เปิดฮอตสปอตอยู่ เดี๋ยวมันจะแหลก สามนาทีแป๊บ ผมก็มีหลายตัวนะครับ ประกาศขายอยู่ตัว ไม่รู้ว่ามีใครเอาเปล่า คิวสาม อืม มา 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 ออกมาสิ ออกมาสิ
ยาสูบที่นี่สูบ
ซองนี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ ถ้าเกิดสไนป์ได้ ได้หมดทุกคน ใครก็ได้ ถ้าแคสมาเล่นก็ได้ โอ้ย โดน สามบ้างเขียว สามบ้างดำ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไง ไม่รู้แอบป่ะไม่รู้นะ
ได้
แอบแล้วก็ไม่ออกครับ
ผมว่าน้องขอเรื่อง
โทรศัพท์ประมาณนี้ดิโทรศัพท์อะ แป๊บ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  สองนาที จะหมดเวลาแล้ว งดเปิดเพลงนะครับวันนี้ เน้นเสียงเงียบมันดึก
ยืม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะไหนวะเอ้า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  เข้าทางผิด ชิบหาย มาเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาเซ แอบเราหาไม่เจอนะ
คนหลังนี่คนหลังนี่คนหลังอ่ะ
ต้องมาคนแล้วครับ มีลุมเราเหรอ อ่าให้สองเลยนะ
เก้าเก้า
ให้สองคนเลย มาสิมาสิ ออกมาสิ บักบักพ่อมึงดิ เหี้ย ขอโทษนะครับถ้าใครคำหยาบ แบบนี้มันบักกันตรงไหนเนี่ย อย่ากากลุมสิครับลุมเข้ามาเลยให้สามไหมอ่ะ อ๋อเฮียบักเขาแค่มาไงวะ ก็วันนี้ก็สมอซองตอนดึกนะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ
เอาไปลอง